อนด์ครึ่งดาบเทวดาต่อให้ครับปอนด์ครึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่กับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า จ้าวอินทรีนี่มาแทนนะครับ ตอนแรกเขาวางเจ้าสิงห์พรัญชัยเนี่ยให้เจอกับดาบเทวดา แต่สิงห์พรัญชัยถอนตัวไปครับ นำจ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยเข้ามาแทน ฉายาสนุกสนุกในอินเทอร์เน็ตนี่ก็ตั้งฉายาให้จ้าวอินทรีขุนเข่าไม่กินหมู <laughs> เจ้าตัวบอกครับงงเลยครับฉายานี้มาได้ยังไง แต่ฉายาที่แท้จริงนี่ยังไม่ยังไม่เห็นนะครับ ต้องถามกับเจ้าตัวครับ เจ้าตัวบอกขุนเข่าไม่กินหมูนี่มาได้ยังไงครับ <laughs> ก็แฟนคลับในโลกโซเชียลก็ตั้งให้แหละครับ คุณมงคลแหละครับ สามทหารเสือจากเกียรติเจริญชัย กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับคู่นี้ มาดูกันยกที่สอง จ้าวอินทรี กางเกง แดงนะครับ ส่วนดาบเทวดา กางเกงน้ำเงินครับ ขยับเข้าหาครับ จ้าวอินทรี ซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติเจริญชัย ส่วนทางด้านดาบเทวดานี่ก็ซ้อมอยู่เพชรศิริยิมครับ เอาเอาโอ้ยต่อยหมัดนะครับ ชื่อเดิมของเขายุทธศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ครับ มีต่อยหมัดแล้วนะครับ ดาบเทวดา เด็ดเปิดขึ้นมาดาบเทวดาได้เปรียบ สิบเอ็ดแปด จ้าวอินทรีต้องระวังครับ ดาบเทวดานี่ฉายาศอกรามสูรนะ ศอกคมครับ จับเททิ้งเอ้า เสียหลัก รูปร่างก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายครับ ฟอร์มหลังๆของจ้าวอินทรีก็มีชนะคะแนนคมสอนเจ้าทะเลทองแพ้คะแนนสิงห์พรัญชัยล่าสุด แจ้งเกิดด้วยการชนะคะแนนน้องโดมจากยุทธกองสื่อที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนดาบเทวดาสามฟอร์มหลังชนะคะแนนฉมวกเพชรลูกพระบาท เอาแต่ตอนนี้โดนหมัดนะครับ <laughs> ดาบเทวดา โดนหมัดไปแล้วครับ จ้าวอินทรีพยายามจะรัวเข้ามา มาสองฟอร์มหลังไม่ค่อยสู้ดีด้วยแพ้สลาวุธพิทักษ์ป่าผาแดงแล้วก็มาแพ้ปืนกลเล็กนครศรี เอาละครับหมดยกที่สองแล้วครับ มาดูกันยกที่สาม ดูครับ เจ้าดาบเทวดา โดนเข้าไปนี่ อาการออกเลยครับ สถานการณ์สองยกทางด้านดาบเทวดาได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่ลดลงมาครับสูสีแล้วครับ จ้าวอินทรีเดินคีบเดินล็อกและเป็นมวยวงในเหนียวนะ จ้าวอินทรีเนี่ย ประเภทแบบว่าเดินห้าหกยกนี่ไม่หมดแรงครับ นี่ดาบเทวดาตั้งรับอยู่ ทีมเข่าขวาไปจ้าวอินทรีโต้แข้งซ้าย พลาดเป้าไปครับแข้งซ้ายจ้าวอินทรี นี่ครับเอาอุ้ยเอาลูกนี้โอ้โหโดนครับ เป็นจังหวะก้านคอครับเต็มข้อเลยครับ จะลุกขึ้นมาไม่ไหวแล้วโอ้โหเสียการทรงตัว โอ้โหเจ้าดาบเทวดาอาศัยจังหวะฉาบฉวยครับ แข้งขวาก้านคอเข้าไปเต็มๆ โอ้ทีมงานสะใจดูครับเนี่ยครับแข้งขวาเซเลยครับจ้าวอินทรี แต่ด้วยหัวจิตหัวใจพยายามที่จะลุกขึ้นมาสู้แต่ไม่ไหวครับ โอ้โห เตะเต็มข้อเลยครับดูครับอีกครั้งครับแข้งขวา เซถลาล้มลงไปเลยครับจ้าวอินทรี นี่แหละครับเป็นนั้นว่าทางด้านดาบเทวดาแป๋งกองปราบเอาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์จ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยไปในยกที่สามเท่านั้นครับโอ้โหเป็นจังหวะที่พลาดครับจ้าวอินทรีมือซ้ายตกโดนก้านคอเข้าไปเต็มๆเลย